โอเค มานี่รายการของใหม่นะคะท่านผู้ชม รายการของผมนะ เดี๋ยววันนี้ไปสร้างให้เสร็จก่อน อืม มา วันนี้ได้เวลาเล่นเกม อันนี้ค่อยแค่ฝึกไม้เฉย เพราะว่าเรา เราไม่เคยเปิดรายการไง อ่ะ อันนี้เราจะมีเล่นเกมมาให้ครับ อ่า ตอนอายุสิบหกที่เราเปิดรายการใหม่ ก็ perfect นะ อันนี้คือเกมนี้ก็คือแบบชื่อว่าไอ้ครับเขาจะมีตัว แอส แซด นำหน้า มีจุดต่อ ไอ โอ วันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะสร้างให้ วันนี้แบบประมาณเท่าไหร่ก็ได้ตามใจอ่ะ อันนี้คือตอนที่หนึ่งนะครับผม รายการนี้ของผมก็คือ เล่นเกมความตลกความฮา รายการรายการของผมครับ วันนี้เราเราตั้งชื่อเอง เราเราตั้งเอง รายการเนี้ย อาจจะพูดสภาพประมาณนะ สภาพมากเลย อืม เดี๋ยวจะสร้างเอาแบบ วันนี้มีหลายอาวุธนะครับเนี่ย แต่ว่าเราต้อง แต่ว่าต้อง ต้องซื้อนะ แต่ต้องซื้อมี มีกี่อาวุธก็ได้ตามใจอ่ะ เอ่อ วันนี้อันดับแรกเดี๋ยวจะสร้าง ตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะสร้างลูกบอล ลูกบอลอะไรสักอย่าง ลูกบอลบินได้ เอาไปสู้กับไอ้คนเทพ เดี๋ยววันนี้จะสร้างให้ดู อืม เอาแบบที่มันมีโล่ นี่คือยางล้อ ยางล้อกระจก มันคือแบบอาจจะเป็นโล่ก็ได้นะ ยางล้อ มันคือโล่ อ่า ประมาณ ยี่สิบพอ ป้องกันอะ มันดักได้หมดอะ ดูไหม มันดักได้อะ โอเค เดี๋ยว เอาเนี่ย หน้าโบเลยกู <laughs> วันนี้เราเปิดรายการของใหม่ครับ รายการของผมก็คือเปิดวันนี้เลย วัน วันที่สิบ ยี่สิบสาม เดือน มิถุนายนครับ แล้วก็ปีพศ พุทธศักราชนะ สองห้าหกห้า ก็คือปีเนี้ย ปี ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะว่าละ วันนี้เปิดรายการใหม่นะครับ เปิดรายการประมาณ ยี่สิบสาม กว่า เปิดรายการวันนี้ครับ ตอนที่หนึ่ง แล้วเรื่องกดไลค์กดแชร์นะครับ เอ่อ อันนี้สร้างแบบความหา <laughs> อาจจะเป็นลูกบอลแบบกิ้งได้อะ ได้หมดแหละ <laughs> ตลกเนาะ อาจจะเป็นปีกไง ปีกสักอย่าง อาจจะเป็นปีกค้างคาวนี่ปีกไม้แบบเอาไว้บินอะ อาจจะใช่ โอ้ย ไม่เรื่อง วันนี้ขอขออลังการกดไลค์ให้แชร์หน่อยนะครับ เพราะว่าเราเราไม่เคยเปิดรายการแบบแบบนี้ ด้วยตอนอายุสิบหกปีของเราครับ อืม เอาประมาณเนี้ย วันนี้จะเอาอาวุธมาสร้างแบบนี้ครับ ผม อืม มันก็น่าสัมเพชอยู่อะ วันนี้เราจะใช้ ใช้อะไรรู้ไหม ขอทายเลย ขอจะใช้อาวุธแบบ เอาไว้ต่อยหมัดเซเซตามะ รู้เลย วันนี้เราจะใช้ต่อยหมัดเป็นเซตามะ เดี๋ยวจะใช้อันนี้ อันนี้แรงกว่าดู damage เหมือนเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะสร้างให้ดู เอา damage แรงๆ อืม แล้วก็เอา เอานะ เอาเล็บ เอาเล็บเสือมา มันคือเล็บอะไรสักอย่างแต่ว่าจำไม่ได้ จำชื่อนี้ไม่ได้หรอก รู้หมดเลย มันคืออะไรไม่รู้ จุดๆ แล้วก็ไปเอานี้ มันคืออะไรไม่รู้ อาวุธแบบ ทรงแบบไอ้ยาง ยาง ยางตะปูเจาะอย่างแบบแหลมๆอะก็ได้นะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้หรอก แต่ว่าต้อง แต่ต้องขอโทษด้วยครับ เพราะว่าเราจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันแบบไม่ เขาไม่ให้ชื่อแบบเนี้ย รู้เลย อ่ะ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ อันนี้คือติดป้ายอะไรนะ อะไรอะ ห้ามใช้นิวเคลียร์ <laughs> ห้ามใช้ missile ดูสภาพป้ายมันดิ เนี่ย เหมือนเนาะ เนี่ย เออ นี่ไง มันเหมือนกันอะ เพราะว่ามันติด missile ไง แต่ว่าเราไม่เคย ยังอยากรู้ว่าเราไม่เคยเขียนป้ายแบบนี้ แต่ว่าแค่อยากรู้เฉยๆ อ่ะ วันนี้เราเราจะ save แบบ มัดทีเดียวดอทหนึ่งเลย กระจอกมาก เดี๋ยวไปเล่น มา วันนี้ โอเค อันนี้คือชื่อแบบไอ ชื่อจำไม่ได้อะ กูอ่านไม่ออก เอาเป็นเซตามะพอ เอาแบบเนี้ยเซตามะ วันนี้เราจะจะถึงอันดับหนึ่งประมาณตรงนี้ ไอคนชื่อว่าไอไอเจ็ดแปดเก้าสามหกเจ็ดเก้าสามหกแปดสี่ เพราะว่าเป็นของ เป็นของคนอเมริกาแน่นอนเลย แต่ว่าอาจจะชื่อแบบเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อน อาจจะไม่รู้อะ เป็นเพื่อนหรือเปล่า มาวันนี้ทดสอบกัน มาทดสอบเอาไว้ต่อสู้ เล่นทีม เล่นทีมเฉยๆ อืม เอาเล่นนี้ก่อน มา เอาทีมเสร็จเลยก็ได้ตามใจอ่ะ เอาเป็นสีแดงกว่า เราก็ชอบสีแดง ว่าสีแดงเป็นคนเติม มา เราชื่อเซตามะ ต่อยทีเดียวหมัดหนึ่งเลย <laughs> นี่คือเราทำเองนั่นน่ะ รู้ไหมตัวเนี้ย นี่คือหมัดตัวเนี้ย มันคือหมัด หมัดอะไรสักอย่าง สวัสดี ไอทีมสีฟ้า กูจะต่อยหมัดให้วันแพนแมนเลย นี่เนี่ยโดนต่อยหน้าแล้ว <laughs> นี่นี่นี่โดนต่อยรอบหนึ่งแล้วไง แตกทีเดียวเลย <laughs> วัด ฮะ ไวจังวะเนี่ย What the fuck เดี๋ยว เดี๋ยว ไวจังเลย แต่มันในสู้ก็ปุ๊บมา ไวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอใหม่ดิ เมื่อกี้ไวอะ ไวไม่ ไม่เกินเลย ไม่เกินการเล่นเลย โอเค ขอใหม่ วันนี้แบบไม่เล่นสักที ได้สนุกสนุก อ่ะ รอบที่สองก่อน มา วันนี้จะสดให้เสร็จ จะดีกว่ากว่านี้ ตุ้ม โดนต่อย <laughs> อาจจะ อาจจะท่าต่อยแบบต่อยไม่เป็นอ่ะ ถูกไหม ตัวเนี้ย มีกับไอ้ปืนนี่มายิงแม่นกู <laughs> หนีโดนต่อยแล้ว เป็นไงไงไง หลุดเลย อู้หูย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  มา มาสิ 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 ใช้ปืนอ่ะ ใช้ปืนไม่ใช้ดาบ ขี้โกงอ่ะปืนอ่ะ เออ เอา แตกเฉยเลย สะท้อนเองนะ <laughs> เราชนะแล้ว สะท้อนโดนเอง กูไม่เกี่ยว อ่ะ นั่นไง นั่นไง มันใช้ missile จนได้ กู กูตายแน่ นั่นไง กูวิ่งก่อน นั่นไง กูวิ่ง เออ รอด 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 แต่ว่าไม่โดน ไม่โดน missile เมื่อกี้จะใช้นิวเคลียร์ กูก็ตายหมดอ่ะ นิดเดียว เฮ้ย ข้าตายอีกครั้ง นี่ก็ชนะแล้วก็ชนะ ทิป โอ้ แพ้เลย วันนี้ต้องเริ่มใหม่ครับ นี่ต้องฝึกไปเรื่อย นี่คือเราเป็นคนเติม เออ เล่นแบบนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ เอาเป็น เล่นทีมไม่มี ไม่มีคนอ่ะ อาจจะมีคนนิดนึงอ่ะ อาจจะคนมาก็ได้สักคนอ่ะ เออ ตามใจอ่ะ What the fuck เฮ้ย เมื่อกี้เข้าใกล้ เมื่อกี้เข้าใกล้กูเหรอ เมื่อกี้ไอ้ ไอ้ตัวชื่อว่าไอ้ ไอ้ ไอ้เพ ไอ้ ไอ้คนบอทที่มันเป็นเพแบบ แบบไม่ใช่ผู้เล่นอ่ะ ชนทีเดียวโดนชนกูก็คือบอทแตกเลย <laughs> ชอบ ชอบ ไอ้เนี่ย ชอบ โคตรชอบเลย <laughs> ชอบใจเนาะ คนแบบนี้ด้วย หืม นี่โดนต่อยหน้าละ สมหน้า <laughs> โซนานา เฮ้ย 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 เอาละ มันนี่มันใช้ missile ของกูไปยิงใส่ ห้ามใช้ missile เข้าใจไหม อย่างเล่นตามเลยเนาะ ตามของคนอื่น มันเล่นแบบนี้ อืม โอเค หายแล้วก็จบ เอ่อ ประมาณ สาม สามร้อยวิจะอาจจะจบ แต่ว่าต้องรีบออกด้วยด้วยนะ เข้าใจ นี่โดนต่อยละ อ่า มาหลุดจากเกมเลย โอ้โห เริ่มใหม่อีกแล้ว ทีสีแดงเหมือนเดิม เมื่อกี้หลุดจากเกมเพราะว่าไปโดน ไปโดนที่โดน โดน โดนแบบ โดนแบบจะแหลกอ่ะ เออ โดนต่อยละ สม <laughs> โดนต่อยละรอบหนึ่ง แต่ว่ามันแหลกมาก แต่ว่าไปโดน โดนคืออื่นอ่ะ มี มีดาบ เดี๋ยวดาบเยอะมาชนกูแบบ มันทำให้หลุดเกมอ่ะ หมาเนี่ย อีโดนต่อยแล้ว นี่ไง นี่ไง โดนต่อย เป็นไงสมควรมั่ง <laughs> นี่คือไอ ไอตัวนี้มันจะแรงกว่านะ แต่ว่าสู้กับตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันแรงหรือเปล่า อาจจะมีคนเติมก็ได้สักอย่างอ่ะ คนเติมหรือคน คนไม่เติมนะ ดูด้วย ดูสังเกตด้วยนะ คนเติมอ่ะ เออ รอดแล้วกู กูชนะตอนได้ easy นี่โดนต่อย โอ้โห แหลกแหลกแหลก นั่นไง โดนสะท้อนไปเสมอเลย มา นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดนลุม ตัวเนี้ย นี่จะต่อต้านทุกคนให้หมด เอ้า อ่ะ โทษที เพื่อน ลืมเลย ดูดูรู้ว่าใคร จะเป็นทีมสีแดงด้วยกันอ่ะ คนละทีมกันลุง ไม่บอกเนาะ เล่นแบบก็ไม่บอก นี่โดนต่อยแล้ว เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ โดนต่อยกูกูก่อน เออ แหลก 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 เกมค้างเลย เออ เออ มีกับตัวคออย่างเดียว แต่มีเศษอยู่ เย่ เอาชนะแล้ว ไม่มีทางหรอก ใครออกเกมนะทุกคน ให้ให้เรียกว่ากระจอก เลยนะครับทุกคน ให้เรียกกระจอก ใครใครออกเกมนะ ให้ว่ากระจอกอย่างเดียวเลย แต่ว่าแต่ของเราไม่เคยออกเกม เพราะว่ามันหลุดจากเกมนิดหน่อย แต่ว่าเรา แต่ว่าเรา เรา เราเคยออกเกมนิดหน่อย เพราะว่าโดนลุมไง อ่ะ นี่โดนต่อยแล้ว นี่เรา เราต่อยก่อน อ้าว ใครต่อยอะ สัตว์ เอ้ย กูต่อยคนแรก สัตว์แล้วมีคนคนต่อยเอง เออ วันนี้มีคนสหายโจมตีทุกอย่าง ชิปหาย เอ อี เจ็ดแปดเก้าสามหก มาได้ไงวะ มาทำเพื่อ อันนี้คือแบบคนเติมนะ แต่ว่า แต่ว่า แต่อันนี้คือ แต่ว่าแบบ แต่ว่านี่คือแบบไม่ใช่นะ แต่ว่าไอ้คือแบบไม่ใช่พวกเดียวกันอะ หรืออาจจะเป็นเพื่อน นิดหน่อยอะ เพราะว่าอาจจะไม่รู้จักอะ นี่คืออาจจะแบบไม่รู้จักนะ แต่ว่าต้องออกไปก่อน เออ แต่ว่า เออ วันนี้เราเจอเพื่อนมามาละ ไอ้เจ็ดแปดเก้าวันนี้เราเจอละ แต่ไม่เคยอะ เฮ้ย ไม่บอกเลยเนาะ มันอยู่ทีม ต้องอยู่ทีมของตัวเอง ไม่เคยอยู่ทีมแดงเนาะ อยู่ทีมสีฟ้า เขาอยู่ทีมสีฟ้าแล้วกลายว่ามีคนเติม อ่ะ อยู่ทีมสีฟ้าก็ได้ว่าคนเติม มีคนเติมให้ มาเลย วันเพนแมน นี่โดนต่อยไปกูก่อนแล้ว นี่ไงโดนต่อย นี่ นี่โดนต่อยแล้ว เป็นไงอะ สมควรมั้ง นี่ เป็นไง นี่ เป็นไง นี่ เป็นไง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ตุ้ม โอ้โห โดนนิวเคลียร์กูตายหมด เออ กูบินไม่ได้ละ กูช้าไป เออ เออ ใครก็ได้ช่วยด้วยเพื่อน มีคนโดนลุม เออ เหยาะ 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 คนละทีมกัน เล่นแบบคนละทีมกัน นี่โดนต่อยแล้ว กูโดนต่อยไปก่อนแล้ว เป็นไง <laughs> ปืนนี้ กูอยากได้ปืนนี้ เพราะว่ากูอยากได้อะ ปืนอย่างอื่นอะ เออ ต่อยสักก่อนแล้ว นี่ไงโดนต่อย ฮะ พิมพ์เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพูดเล่นเหรอ เมื่อกี้มันพิมพ์นี่ไงวะ อาจจะรู้ อันนี้คือคนจริงเหรอเนี่ย ที่มันพิมพ์แบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย คนจริงแน่ๆเลยกูว่าละ สัตว์ เอ้ย ไม่บอกเนาะ อายุ อายุรู้เป็นคนบอท อ้า กูตายจนได้ กูตายโดนซ้ำเลย ตายซ้ำเนาะ อ่ะอ่ะวันนี้ให้เล่นให้จบ อุ้ยหยออุ้ยหยอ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 กังฟูแพนด้าสกิดูดนี่กูต่อยไปก่อนละสกิดูดเย่เราชนะแล้ว สกิดูด จบ พอ พอละกูเหนื่อย <laughs> ตลกมากเลยคนอื่นมันลุมใส่สีทีมสีแดงหาเนาะ เย่เสร็จเสร็จแล้วก็แล้วก็ได้เงินอ่ะ มานี่ได้สุ่มเท่าไหร่ก็ได้ตามใจอ่ะ กูอยากได้ดาบอ่ะดาบที่มันมันแทงอ่ะ โอ้เสียดายมากเลยแต่ได้ปืนอันหนึ่งอ่ะนิดนึง โอ้เสียดายเนาะ เออสำหรับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะครับผมสวัสดีครับ ไปละลาก่อนนะพรุ่งนี้